สวัสดีครับอยู่กับช่องของลุงทิดแสงทองฟินแลนด์นะครับเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ได้หลังเลิกงานนะครับ หลังเลิกงานมากก็ได้แวะเข้าเซเว่นกันวันเนาะทีมงานเฮาวันเนาะเดี๋ยวนี้ก็มีอยู่2-3คันนะครับ 2-3คันแวะอยู่ในปั๊มปตท ปั๊มปตทสุวรรณภูมินะครับร้อยเอ็ดวันเนาะนะครับเนาะทีมงานเฮาก็ ทีมนักร้องเพิ่นก็เดินทางมาฮอดก่อนมันก็อยู่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็กินข้าวแล้วทีมนักร้องเพราะว่าเพิ่นออกมา อันนี้เพิ่นก็บ่หลายคนนะครับนี่นะครับเนาะ ไปเบิ่งกันเนาะครับไป ครับเดี๋ยวนี้ทีมงานเฮาก็กำลังกินข้าวกันนะครับเพราะว่า ทางด้านทีมนักร้องเพิ่นก็ได้ออกไปก่อนแล้วนะครับยังแต่ทีมอาจารย์นักดนตรีนะครับกับแดนเซอร์เนาะครับเนาะ ทีมนักร้องเพิ่นก็บ่หลายคนเพิ่นก็ เข้ามาน้อยเดียวเพิ่นก็ได้เดินทางต่อแล้วเนาะครับเนาะ ครับ อาจารย์นาได้กับหยังเนาะ
กินเกี๊ยวครับ
โอ้
กินเหล้าหลายเจ็บท้องกินข้าวบ่ได้
บ่ กิน <laughs> มีเกี่ยวติ
แม่น
<coughs> ใช่ละหมู่เขาคือบ่ลงมากิน
บ่มาคันนี้ยังสามคนครับเพราะว่าเอารถมาเองหลาย
บ่
ไทยละเอียดเขาเจ้าก็เอารถมาเองครับเออเต้ย
โอ้เขาอยู่แถวนี้เนาะ
แมนเขาอยู่แถวนี้ครับ
แถวร้อยเอ็ดนี่
อยู่นี่มีผมมีไอ้นัทมี วิว ทำนี่แหละ เขาบอลเขาเอารถมาเอง
จานต่ำก็
แต่ตั้มไป
ไป รถอันนี้เนาะ
แมนครับ
รถบรรทุก
แล้วเขาสิลวงไปเลยเดี๋ยวเขาสิกลับมาบนนั้นก็ได้
ไผ
ก็ไม่นุ่ม ลวงกลับมาอยู่บ่
ลวงบ่ได้กลับเลย
บอก
แต่ว่า เอาบ้านพัก ถ้ารถจานหนุ่มก็สิพักอยู่แถวนั่นนะเพราะว่าเขาบ่หลายคนเขาก็ บ่ยากหรอก ตัวนี้พัก ไว้ก็ลองเสร็จแล้ว หลายพันแล้ว <laughs> เพราะว่ามันหลายคนเนาะ ประมาณ ไว้5-6ห้องหมดแล้ว
ห้องกับพ่อแล้ว
เอ
หลายคัน
อมันหลาย เพราะอันบ่ไกล บ่ไกลกับเขาบ้านซะก่อน นะครับ
นี่ไม่เลี้ยวเลือดถอด
ครับ
แล้วฉันท้องกับพูดเธอหรือพูดที่ฉันท้อง มีพร้อม เธอแหละแห้งเป็นผู้แรกของผู้แรกเลย
เมลี่ครับ
กูสิแปลงร่างล่ะ เอาซะแล้ว
เอาซะแล้วเจ้าของกันเองก็ได้
นั่งไสล่ะหนู
นั่งฝุ่นก็ได้จ้ะ เขาก็มาก่อน
นั่งข้างถังขยะ
นี่ครับทีมงานเนาะ งานนี้ก็ได้
นี่ยังไงก็เป็นอะไรเถอะ
กำลังลง กินข้าวเซเว่นนะครับเพราะว่าในปั๊มนี่
มึงมากินเรื่องนี้แล้วสูเรื่องเราอย่างเงี้ย
ห้องน้ำน้ำก็บ่ไหลนะครับ แต่ว่าโอ้
แค่บาทลูก
<coughs>
บ่ได้ละ
ตี 4สิเข้าตี 5เนาะเพิ่นก็ ยังบ่ทันมาเปิดน้ำให้ว่าเนาะในห้องน้ำนะครับ
เกี่ยวอยู่ในอันนั้นสี่ก่อน
แค่บาทครับ
ปั๊มน้ำมันปตท.นะครับ
ราคา แต่ว่ามันได้
สุวรรณเนาะครับเนาะกลางคืนมาเพิ่นก็
แม่เจ้าของจ่ายเองเหรอลืมบ่จ๊ะ
ปิดน้ำไว้ว่าเนาะนะครับ บ่รู้จักว่าอันนี้เนาะครับเนาะธรรมดา ปั๊มก็เปิดเนาะครับเพิ่นก็ ต้องเปิดห้องน้ำนะครับเปิดน้ำเปิดหยัง
ผู้ได้จ่ายกันผู้ได้บ่จ่าย
เขากยาเด้อ
เงินได้เงินใบพัน
ไปบุกไหน
คือเลย
ไปเตะ
บ่ได้ว่ากูบ่ได้ดำอยู่
ผู้บ่าวคนคอยเนี่ย
ไปใส่บุ
อย่าอร่อย
แม่บอกไปใส่ ใส่มันนั่งอยู่กับเมียน่ะ
คน มีกับสิให้บ่มีกับว่าให้
นี่ครับทีมงานเนาะ
เอาพ่อก็ซองค่ะ
มึงเคยกินข้าวบ่
แม่ลี แม่ลีกินอิ่มหรือบ่นี่ก็นั่งเสืออยู่นี่
อิ่มแล้วพ่อ
บ่
กินอัน
บ่ดอกมา
กินอันข้าว
มัน
อ๋อ
กับอันนี้
ขาวดีเลยว่ะ
แล้วก็มากินมาม่า
โอ้
เดี๋ยวสดร้อนๆแต่ว่าสิเอาเก็บไปกินอยู่นี่เพื่อลุกขึ้นมาหูเมื่อหิวข้าว
ไม่ได้ตาหัก
เออ
ไปเบิ่งก่อนเบิ่งดีๆก่อนเมากัน
นี่ก็บอก
นั่นเดี๋ยวบ่เมาเบิ่งเบิดเดียวคนนี้ตาหัก
ซื้อไม่เขา
เขาไหน
ทีมงานเราก็ได้กินมาม่ากินนี่ไปบางคนก็
ไม่กินข้าวเลย
อานนท์นี่ได้หยังเนาะข้าวต้มหรือหยังก่อนนี่
โจครับ
โจ๊กเนาะโอ้ โจ๊กแล้วแต่ผู้มักนะครับ
โอ้ยแม่ก็ได้เตรียมหลายเนี่ยแบ่งนะ
กินโจ๊กกินมาม่ากิน อันนี้ครับ <coughs> ข้าวต้ม มีเบิดนะครับ
อุ้ยกูยังได้พูดละ 300 เด้อ
อยู่ในเซเว่นเนาะครับเนาะ
กูแบ่งกันไปพูดละ300
เดี๋ยวเนี่ยเกิดติ๊กโอนกับงง
เอาเงินกูไปใส่เบิดไว้ในกระเป๋า
แม่จะเบิ่งตรงนี้
บอกใครอ่ะ
อาจารย์อันนี้พาขอยไปเข้าห้องน้ำเนี่ย
ที่มึงดึงออกไปแบงค์ร้อยใช่ไหมแบงค์หนึ่ง
ห้องน้ำผู้หญิง
ห้องน้ำมันไปไหนต้องของฝั่งนี้
ค่ะตา
ไม่บอกครับ ก็เสียอยู่
แลกกัน
เสียแล้วเดี๋ยวภาพมีนะครับเสีย
แลกกันก็สลายอันนึง
อันนี้เพิ่งจะตั้งผม
มีแรกด้วย
และริมเลยล่ะ
สองวงสามวงนะครับ
แรกกินไหมที่ตาต้องแลกกับฉัน
แต่ยังน้อยนี่เนาะที่เขา
มาม่าครับมาม่าก็
เบิ่งลายมือ
ผัดคะน้าค่ะแล้วก็แกงส้มนะคะอันนี้ข้าวยังกินไม่หมดนะคะ
อันนี้หน้าบ่ฝาก
ก็จะกินให้หมดนะแล้วก็ไข่ตุ๋นนะคะ แล้วก็
หลายอย่าง
กินข้าวไม่กินหวานสันดานไข่ก็ต้องมีของหวานนะคะ
ก้อนเดียวแม่นบ่นี่
ใช่ 1 2 3 4
เออ
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยจะกินเยอะเลยนะ
เออ
ขอโทษนะคะ ข้าว ไม่กินหวาน แต่ไม่สันดานไข่นะคะ
สันดานไข่ค่ะ
นาตีได้ยังเนาะนาตีเนาะ
แกงส้ม
แกงส้มค่ะ
นัตตี้ซื้อไหม
ของหวานด้วย
ดูดิเดี๋ยวซื้อมาแล้วซื้อมานัตตี้
ใช่เขาลูกมาเอิญ
ยังเกาะนาตี
นัตตี้
บิวตี้ แต่ซื้อบิวตี้แล้วเขาลูกมา
เดินซื้อมาแล้วล่ะ
นี่ครับ ทีมงานเนาะครับ เดี๋ยวนี้ก็รถอาจารย์นักดนตรีก็กำลังออกไปเนาะครับเนาะ เพราะว่าคนบ่หลายคนนะครับ รถตู้คันนี้มีอยู่ 2-3 คนเพราะว่าเพิ่นอยู่ ทีมงานอาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็อยู่แถวๆร้อยเอ็ดนะครับ แถวร้อยเอ็ดเพิ่นก็เอารถมาเองแน่นะครับ รถมาเองแน่เพิ่นก็ เลยในรถอาจารย์พรนี่รถจางพรนี่ก็มีอยู่3 คน 4 คนมันบ่นี่เนาะครับเนาะ มีบ่หลายคน ครับ
แล้วก็คือมาหลาย
พอเขาจะเอาไหนเอามา ไม่แกะเลย
ก็เที่ยวที่ออกจากเซเว่นก็ประมาณนะครับตี 5นะครับตี 5เที่ยวที่ฮอดที่ก็ 6 โมง 7 โมงนะครับเนาะเที่ยวที่ฮอดบ้านพักเพราะว่ามื้อนี้ก็ได้เข้าบ้านพักยโสซะก่อนบ่ไกลนะครับ บ่ไกลกันสิล่วงไปเลยบ้านล่วงไปพักกรุงเทพก็ยากคือเก่านะครับ แล้วเราสู่ย้อนกลับมาพักยโส ยังดีกว่าวัน นะครับเนาะประมาณ100 เศษนะครับ
แบบแน่นอะข้างในแบบ
นี่ครับลุงทิดก็ได้เก็บบรรยากาศนะครับเนาะหลังเลิกงานทีมงานนอกเขา เซเว่นนะครับปตท. เลยได้เก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆไว้วันเนาะ หลังเลิกแสดงสด ที่สุวรรณภูมินะครับเนาะ นี่ครับลุงทิดก็จะได้ขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้สักวันด้วยครับเด้อเนาะคลิปหน้าจะขอครับลุงทิดใหม่ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ่ข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะเป็นกำลังแรงใจให้ลุงทิด ครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ
บ่ได้กินดอกว่าสู้สิหมู